สวัสดีค่ะ ที เอ็ม บี ธนาคารสวัสดีค่ะณฐายินดีให้บริการคุณลูกค้ามีอะไรให้ช่วยดูแลคะวันนี้
สวัสดีครับ
ค่ะ
พอดีอะครับผมจะมาปรึกษาพอดีคุณพ่อผมอะครับขายที่ได้ครับแล้วแบ่งเงินปันส่วนมาให้ผมคนละสิบล้านอย่างเงี้ยครับผมอะอยากจะเอาเงินตัวเนี้ยไปลงทุนเพื่อให้ได้ผลประโยชน์อะไรที่มันเพิ่มมากขึ้นนะครับอันเนี้ยจะมีอะไรที่แนะนำผมได้บ้างครับ
อืม อ๋อ อ๋อได้ค่ะในเบื้องต้นนะคะในการในการในการออมอะค่ะมีหลายประเภทนะคะมีทั้งส่วนของตัวเป็นเงินฝากแล้วก็ออมทรัพย์แล้วก็ประกันชีวิตแล้วก็กองทุนในเบื้องต้นหนูขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะหนูชื่อณัฐฐาอินไทยนะคะใบอนุญาตนายหน้าประกันวินาศภัยอยู่ที่ห้าสามศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งสี่สามเก้าหนึ่งนายหน้าประกันชีประกันชีวิตอยู่ที่ห้าสองศูนย์สามศูนย์ศูนย์เก้าสองหนึ่งห้าหนูมีใบอนุญาตนายหน้าของตัวลายเส้นกองทุนด้วยนะคะหนึ่งศูนย์สี่ห้าแปดศูนย์ ก่อนอื่นหนูรบกวนนะคะเพื่อให้ลูกค้าค่ะ คุยกันได้สะดวกเนาะหนูขออนุญาตถอดแมสนะคะเดี๋ยวรบกวนลูกค้าถอดแมสด้วยค่ะเพื่อเป็นการแสดงตัวตนในการมาใช้บริการหรือธุรกรรมทางสาขานะคะรบกวนลูกค้านะคะขอในส่วนของตัวบัตรประชาชนด้วยค่ะ
อ๋อได้ครับได้
ได้ค่ะ ค่ะโอเคคุณวรวุฒิขอบคุณค่ะเออคุณวรวุฒิคะในการที่เราอยู่เนี่ยนะคะในการที่จะใช้บริการหรือทำธุรกรรมอะไรก็ตามนะคะคุณลูกค้าค่ะต้องทราบสิทธิขั้นพื้นฐานก่อนนะคะ
อ๋อมี
สิทธิขั้นพื้นฐานมีทั้งหมดสี่ ข้อคุณวรวุฒิรบกวนมองด้านนี้ได้เลยนะคะหนูอธิบายอธิบายเพิ่มเติมให้สิทธิหนึ่งลูกค้ามีสิทธิที่จะรับรู้ข้อมูลผลิตภัณฑ์หรือบริการของธนาคารได้ทุก
ได้ครับได้
ทุกทุกเรื่องได้เลยแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกผลิตภัณฑ์ได้อย่างอิสระนะคะอ่าก็คือไม่ว่าจะมีผลิตภัณฑ์อะไรเช่นสมมติถ้าเราทำเงินฝากนะคะลูกค้ามีสิทธิ์ที่จะทำออมทรัพย์โดยไม่ทำบัตรเดบิตก็ได้หรือในกรณีที่เราทำประกันภัย อ่าอ่าสินเชื่อบ้านเราไม่จำเป็นต้องทำประกันภัยกับเราก็ได้หรือประกันชีวิตคุ้มครองสินเชื่อก็ได้อย่างนี้นะคะนี่คือแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกได้อย่างอิสระเลยไม่มีการบังคับนะคะมีสิทธิ์ที่จะร้องเรียนในกรณีที่เกิดความเสียหายซึ่งช่องทางการร้องเรียนก็มีหลายช่องทางนะคะอย่างของเราก็จะมีทางช่องทางของตัวหนึ่งห้าห้าแปดนะคะแล้วก็ช่องทางสาขาหรือมาติดต่อที่นี่ก็ได้หรือทางเว็บไซต์ของ ที เอ็ม บี แบงก์ ดอท คอม นะคะแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะรับค่าชดเชยด้วยนะคะในกรณีที่เกิดความเสียหาย
อืม
ในการมาใช้บริการหรือผลิตภัณฑ์ของบริการของเรานะคะด้านนี้เลยนะคะคุณลูกค้าต้องศึกษาตรงนี้ก่อนนะคะ
ครับผม
เมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้คุณวรวุฒิบอกว่ามีเงินส่วนหนึ่งเนาะคะที่จะใช้ในการเก็บออมเนาะ
ใช่ครับ ใช่
ตอนนี้ช่องทางการออมมีหลายช่องทางมากเลยคุณวรวุฒิมีในส่วนของตัวเป็นเงินฝากนะคะ
ครับ
กองทุนประกันชีวิตนะคะแล้วก็ช่องทางอื่น ซึ่งตอนนี้ค่ะสถานการณ์ปัจจุบันนะคะช่องทางเงินฝากก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งปกติคุณวรวุฒิฝากเงินไว้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
ได้ผลตอบแทนประมาณการเท่าไหร่อะคะคุณวรวุฒิ
ก็ไม่มากนะครับช่วงนี้ช่วงนี้ได้หนึ่งจุดหนึ่ง
ฝากไว้เป็นยังไงคะประมาณ ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะแล้วแล้วในช่องทางของตัวกองทุนล่ะคะคุณวรวุฒิมีมีฝากไว้บ้างไหมคะการลงทุนกัน
ใช่ ก็ลงทุนยังไม่ไม่ได้ลงนะครับยังไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะลง
อ๋อ ไม่ไม่ไม่ชอบใช่ไหมคะเพราะว่ากองทุนมีความเสี่ยงเนาะแล้วในส่วนของตัวอ่าประกันชีวิตล่ะคะคุณคุณมีการเก็บออมไว้บ้างไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ อื อาจจะมีบ้างนิดหน่อยครับมีบ้างแต่ไม่
อ๋อ ไม่ไม่เยอะใช่ไหมคะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
อ๋อทีเนี้ยค่ะถ้าหนูจะเปรียบเทียบให้ดูอะค่ะในแต่ละผลิตภัณฑ์มันก็จะมี แต่ละตัวออกไปทีเนี้ยอย่างเงินฝากของของคุณวรุษได้ผลตอบแทนอยู่ประมาณหนึ่งจุดหนึ่งใช่ไหมคะตอนเนี้ยอย่างตัวกองทุนมันก็จะมีความเสี่ยงในเรื่องของ
ครับ ใช่ครับ อืม
ความผันผวนของตลาดถูกไหมคะ
ใช่
ตอนนี้มีแบบของตัวประกันชีวิตเรานะคะที่น่าสนใจซึ่งมีอยู่หลายแบบมากเลยคุณวรุษจะพอจะมีเวลาลองฟังหนูอธิบายสักครู่ไหมคะ
อืม ได้ก็ดีครับก็ดี
อ่า โอเค ของประกันชีวิตของเรานะคะเราจะขายเป็นประกันชีวิตของ Prudential นะคะอ่าคุณวรวุฒิคุณวรวุฒิในการซื้อประกันภัยนะคะหรือประกันชีวิตไม่ว่าที่ไหนก็ตามคุณวรวุฒิต้องได้รับการอ่าข้อแนะนำในการซื้อประกันภัยก่อนของทางคปภนะคะ
ครับ อืมครับ
จะมีทั้งหมดอยู่ที่สิบสองข้อนะคะเดี๋ยวรบกวนคุณวรวุฒิ
อ๋อได้ครับได้
ตรงนี้เดี๋ยวหนูอธิบายเพิ่มเติมให้ด้วย
ได้ครับได้ครับผมขอดูรายละเอียดไปด้วยแล้วกัน
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูอธิบายเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะอ่า ข้อที่หนึ่งนะคะจะเป็นในเรื่องของตัวอ่า ประกันชีวิตอะค่ะไม่ใช่เงินฝาก
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นคุณวรวุฒิต้องเข้ารับทราบเข้าใจเงื่อนไขผลิตภัณฑ์ตัวนี้ด้วย
ครับผม
เงินฝากอะจะมีในส่วนของตัวรับประกันเงินฝากนะคะแล้วก็ของตัวประกันชีวิตก็จะเป็นคนละแบบกันนะคะ
อืม ครับ
ผู้ซื้อควรอ่ะทางหนูได้แจ้งใบอนุญาตไปแล้วนะคะข้อสองนะคะอ่าเลือกแบบประกันเดี๋ยวหนูจะอธิบายแบบประกันให้ฟังนะคะว่าแบบประกันที่มีแต่ละแบบเป็นแบบไหน
ได้ใช่ครับ ได้
แล้วก็ตอนนี้คุณวรวุฒิเป็นยังไงคะค่าใช้จ่ายตอนนี้มีในส่วนของตัววางแผนในเรื่องการชำระเบี้ยมีเงินออมที่จะสะสมในการชำระเบี้ยครั้งนี้ประมาณการเท่าไหร่คะ
ประมาณการก็
ประมาณเท่าไหร่
สิบล้านเหมือนที่ที่บอกใช่ใช่ครับใช่
มีสิบล้านนั่นนะคะอ๋อเป็นเงินออมนิ่งๆเนี่ยนะคะอ๋อเดี๋ยวแบบประกันหนูให้ดูนะคะแล้วก็ตัวนี้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะอธิบายรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ให้ดู
ใช่เอานิ่ง
นะคะอ่า
ๆครับผม
แต่กรณีนี้นะคะถ้าไม่เข้าใจหรืออะไรเงี้ยสามารถที่จะปรึกษาหรือว่าติดต่อทางคปภได้นะคะ
ได้
เบอร์คปภจะเป็นหนึ่งหนึ่งแปดหกนะคะหรือทางเว็บไซต์ดับเบิลยู
อ๋อ
ดับเบิลยู โอ ไอ ซี ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะนี่ค่ะอ่านะคะ
อ่าได้
โอเคแบบประกันของเรานะคะคุณวรวุฒิมันจะมีเดี๋ยวหนูแนะนำให้ตัวจะมีเป็นแบบอ่าคุณวรวุฒิต้องการส่งสั้นๆใช่ไหมคะ
อืมใช่ครับใช่
สั้นไม่เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะมีเป็นตัวของเราจะมี แปดสิบแปดทับแปดให้ดูนะคะรายละเอียดเงื่อนไข เดี๋ยวให้ดูเรามี Product Catalog ให้เลือกเยอะมากเลยค่ะคุณวรวุฒิ
โอเคครับ
ถ้าแบบนี้จะเป็น แปดสิบแปดทับแปด นะคะ
อืมครับ
แล้วก็ แปดสิบแปดทับแปด นี่ก็คือส่งแปดปีคุ้มครองแปดสิบแปดปีนะคะมีเงินคืนให้
ครับ
แปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
ตามทุนประกันเลยแล้วแบบนี้นะคะจะเป็นในส่วนของตัว
อืม
สิบเอ็ดทับหก
อ่า
นะคะส่งหกปีคุ้มครองสิบเอ็ดปีนะคะมีเงินคืนให้ทุกปีผลตอบแทนเดี๋ยวแจ้งรายละเอียดไปอีกทีนึง
ได้ครับได้
แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของตัว สิบสองทับแปด
ครับ
นะคะและอีกตัวหนึ่งจะเป็นแบบ สิบสองทับ หกปันผลเพิ่มสุข
ครับ
ซึ่งตัวนี้ทั้งทั้งสี่แบบและมีแบบอื่นๆอีกค่ะแต่ผมมองว่าถ้าเป็นการแบบสะสมและออมอะค่ะก็จะมีประมาณสี่ห้าแบบนี้คุณวรวุฒิสนใจแบบไหนดีคะปันผลเพิ่มสุขหรือว่าแบบไหนคะ
เอา เก็บปันผลเพิ่ม
อ๋อคุณวรวุฒิสนใจปันผลเพิ่มสุขงั้นเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะอ่าเดี๋ยวหนูอธิบายรายละเอียดให้นะคะ
ได้ได้ได้ครับ
ก่อนอื่นขออนุญาตดูข้อมูลคุณวรวุฒิก่อนนะคะโอเค
ได้ครับเชิญครับเชิญเชิญ
ขออัปเดตข้อมูลนิดนึงนะคะอ่า
ได้ครับ
ขอเชิญหมายเลขจีสองร้อยสามสิบห้า
โอเค
ที่ช่องบริการ หก ค่ะ
คุณวรวุฒิคะของตัวแบบปันผลเพิ่มสุขเนี่ยค่ะอ่าเดี๋ยวรบกวนนะคะ
ครับผม
หนูทำข้อมูลก่อน
ใช่
คุณวรวุฒิเกิดวันที่เท่าไหร่คะนี่
สิบห้ามกรา
ตามนี้เนาะโอเค
ตามนี้เลย
ได้ตามบัตรเลยนะคะอ่าเบอร์โทรศัพท์ค่ะเหมือนเดิมไหมคะที่อยู่เหมือนเดิมนะคะ
ครับเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมทุกอย่างเลย
โอเค น้ำหนักเท่าไหร่ดีคะน้ำหนักตอนนี้เท่าไหร่คะ
ห้าสิบครับ
มีการเปลี่ยนแปลงไหมคะ
ห้าสิบห้าครับ
น้ำหนักส่วนสูงก็เหมือนเดิมนะคะประกอบอาชีพอะไรอยู่คะตอนนี้
ใช่ร้อยเจ็ดสิบเหมือนเดิม อ่า
เจ้าของกิจการเป็นอะไรคะ
เจ้าของกิจการครับ
อ๋อ โอเคค่ะอ่ะเดี๋ยวหนูไปเอาแบบกันนะคะหนูปริ้นแบบไปอยู่
ได้ครับ
นะคะแล้วเล่มมารับที่ให้ส่งไปที่บ้านหรือที่ไหนก็ได้ที่เพราะเล่มอาจจะส่ง
คุณวรวุฒิคะนี่จะเป็นแบบนะคะในส่วนของตัวนี้อ่าแบบปันผลเพิ่มสุขนะคะ
ครับผม
ของคุณวรวุฒินะคะจะเป็นแบบนี้นะคะอ่ารายละเอียดจะเป็นแบบนี้
ครับผม
ตอนนี้หนูทำทุนมาให้อันนี้เป็นประกันของ Prudential นะคะคุณวรวุฒิค่ะอันนี้ค่ะของคุณวรวุฒินะคะจะเป็นแบบธนาชาติปันผลเพิ่มสุข
ครับผม
แต่เดี๋ยวหนูจะอธิบายทั้งสองผลิตภัณฑ์ให้คุณวรวุฒิดูนะคะเปรียบเทียบกัน
ได้ได้ได้
ในเบื้องต้นหนูขออธิบายที่คุณวรวุฒิสนใจก่อนของตัวปันผลเพิ่มสุขนะคะปันผลเพิ่มสุขอะค่ะเป็นแบบประกันที่หนูทำทุนมาให้คุณวรวุฒิอยู่ที่สี่ล้านบาทนะคะ
อ่า
คุณวรวุฒิเสียภาษีอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมคะอ่าความคุ้มครองอะค่ะจะอยู่ที่สิบห้าปีส่งส่งหกปี
อ่าใช่ครับใช่ครับ ครับผม
คุ้มครองสิบห้าปีนี่คือจำนวนเงินที่ใช้ในการส่งทั้งหมด
อืม
ค่าทุนสี่ล้านค่าเบี้ยที่ส่งแต่ละปีจะเป็น หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน
ครับผม
ส่งหกครั้งนะคะส่งหกครั้งค่ะอันนี้จะเป็นจำนวนเงินทั้งหมดที่ส่ง
ครับผม
ตัวนี้ค่ะจะมีเงินคืนให้
อืม
เงินคืนให้กี่เปอร์เซ็นต์คุณดูคุณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ครับ
ไปจนถึงปีที่สิบสี่ปีที่สิบห้าคืนให้ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ โอ
นะคะ
เค
ใช่คุณวรวุฒิอ่ะเสียภาษีฐานภาษีค่อนข้างสูงจะเนี่ยค่ะเสียภาษีอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นช่องของการขอคืนภาษีจะอยู่ได้
อืม เอาคุณสีอ่าใช่
การคืนภาษีอะค่ะจะอยู่ที่ของคุณคุณวรวุฒิจะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอเคใช่
ก็จะปีละ สามหมื่น บาท
ครับผม
นะคะแต่ตัวนี้ค่ะของของของตัวนี้สิทธิในการที่จะไปเรียกภาษีของสรรพากรเนี่ยจะได้แค่ หนึ่งแสนบาทนะคะค่ะขออนุญาตแจ้งก่อนนะคะจะไม่ได้เต็มนี้อ่า
แสนบาทใช่ ครับ อ่า
นะคะของเราอะค่ะเป็นแบบปันผลเพิ่มสุขอะค่ะตัวนี้ค่ะ รายละเอียดข้างในตรงนี้นะคะ มันจะมีในส่วนของรายละเอียด คุณวรวุฒิสามารถสอบถามได้นะคะ
ได้
กรณีนี้ค่ะกรณีของตัวมูลค่าเวนคืนความคุ้มครองชีวิต
อือฮึ
เช่นหนูยกตัวอย่างนะคะถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝันกับเราอะไรเกิดขึ้นสมมุตินะคะ
อืม
อ่าปีนี้เนี่ยค่ะปีที่เก้าเกิดเหตุไม่คาดฝันกับเราสูญเสียชีวิตนะคะจะอยู่ที่ความคุ้มครองชีวิตอยู่ที่เท่าไหร่คะดูสิคะหกล้านแปดใช่ค่ะแต่ถ้าเราอ่ะเกิดเหตุไม่คาดฝันเหมือนกันเราส่งไม่ไหว
หกล้านแปด ครับผม
นะคะแต่ประกันชีวิตราคาเราจะอยากแนะนำให้ลูกค้า อ่าวิเคราะห์หรือประเมินตัวเองก่อนการตัดสินใจในการทำประกันเพราะเราอยากให้การทำประกันชีวิตสามารถส่งได้ครบกำหนด
อืม อืม
เพราะว่าพอส่งได้ครบกำหนดอะค่ะคุณวรวุฒิมันจะไม่สามารถที่จะเอาเงินคืนมาตามค่าเบี้ยที่ส่งไปมันจะได้ไม่ไม่คุ้มกับเงินที่เราจ่ายไป
ไม่ครบ
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเราฉุกเฉินหรือมีปัญหาจริงๆเราสามารถเวนคืนได้
ได้
มูลค่าเวนคืนตามปีนี้เลยนะคะเนี่ยยกตัวอย่างตามนี้ได้เลย
อืม ครับผม
ใช่ค่ะในกรณีใช้สิทธิ์เวนคืนนะคะอ่าถามว่าได้ไหมได้หนูย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งกรณีที่การมีเงินคืนให้ทุกปี
โอเค โอเค
สองจุดห้า นะคะ ซึ่งแบบนี้ค่ะเป็นแบบปันผลพุ่งสูงนะคะ
ครับ
ลูกค้าสามารถ เลือกกรณีที่เราเลือกคงเงินไว้ ของตัว สองจุดห้า เนี่ยค่ะทุกปีทุกปีทุกปีเราคงเงินไว้การที่เราคงเงินไว้อะค่ะ จะทำให้เราได้ ผลตอบแทนเพิ่มมากขึ้นในส่วนของการคงเงินไว้
อืม ครับผม
ซึ่งตัวนี้ค่ะผลประโยชน์นี่เป็นตารางสรุปผลประโยชน์นะคะคุณวรวุฒิซึ่งตัวนี้เป็นเพียงตัวอย่างในการคำนวณนะคะ
ครับ
อ่าซึ่งมีทั้งหมดสามช่องทางสามกรณี
อืม
ในกรณีที่ลูกค้าค่ะคงเงินไว้
ครับ
นะคะ ดูตามหนูเลยนะคะคุณวรวุฒิอ่าเงินเงินคืนตลอดอายุสัญญาคือช่องนี้
อาอ่า ครับช่วงนี้
อ่าเจ็ดล้านสี่ได้เท่ากันทุกปี
ใช่
นี่คือผลที่เข้ามาได้แน่นอน ในกรณีนี้กรณีคงเงินไว้กับบริษัทนะคะ
ครับ
อ่ารับเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์
อืม
กรณีนี้รับเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ สองเปอร์เซ็นต์ จะได้ค่อนข้างได้แน่นอนอยู่ที่
อ่าสอง
สองเปอร์เซ็นต์
อ่าครับ
นะคะอ่ากรณีเงินปันผลนะคะ คุณวรวุฒิดูนะ
อ่าครับ
เงินปันผลเนี่ยค่ะ จะไม่การันตีผลตอบแทนนะคะ
ครับ
อ่าแต่ของ Prudential อะค่ะห้าปีย้อนหลังจะจ่ายผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือช่องนี้อ่าซึ่งทั้งนี้แล้วขึ้นอยู่กับเงินที่เรานำไปลงทุนหรือประกอบการไม่การันตีนะคะอ่ากรณีที่แบบไม่ได้อะไรเลยอะค่ะคุณวรวุฒิแบบสถานการณ์แย่ๆผันผวนอะไรพวกนี้เนี่ยค่ะจะอยู่ที่
ครับ อืม
ผลตอบแทนช่องนี้หรือช่องนี้หรือช่องนี้นะคะอ่าเสร็จแล้วผลประโยชน์ทางด้านภาษีอะค่ะ
โอเค
ก็ขึ้นอยู่กับคุณวรุษนะคะนำไปลดหย่อนภาษีด้วยแต่ในนี้หนูกำหนด ลองคำนวณให้อยู่ที่
อ่า
สามสิบเปอร์เซ็นต์จะอยู่เท่านี้นะคะอ่าแล้วก็ในส่วนของตัวอ่า
อ่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์
นี่จะเป็นรายละเอียดความคุ้มครองทั้งหมดและก็ผลตอบแทนเป็นยอดเพียงประมาณการนะคะ
ครับ โอเค
ใช่ผลตอบแทนตัวนี้ค่ะเราคงเงินไว้อะค่ะมันก็จะเข้าบัญชีให้เรานะคะแล้วก็ประกันชีวิตอะคุณวรวุฒิต้องขอแจ้งไว้ตรงนี้ด้วยด้วยเนาะว่าเราอยากให้ส่งให้ครบมากกว่า
อ่า ครับ
ถ้าเราส่งไม่ครบอะค่ะกรณีที่เราส่งไม่ครบอะค่ะ
อืม
หรือเราไม่มีเงินส่งอะเรามีสิทธิ์ในการที่จะขอเวนคืน
อืม
ขยายระยะเวลา
อ่า
มูลค่าสำเร็จนะคะอ่าในการขยายออกไปนะคะไม่ต้องกังวลนะคะเผื่อวันนี้ตัดสินใจทำไปแล้วนะคะอ่า
ครับผม
แล้วก็กรณีนี้หนูขอแจ้งนิดนึง มันมีข้อจำกัดด้วยในเรื่องของตัวอ่าผู้เอาประกันนะคะเนี่ยค่ะกรณีขอเวนคืนนะคะจะได้รับเงินถ้าเวนคืนนะคะ
อ่าครับ ครับ
คุณคุณรู้สังเกตนะคะ ถ้าเราเวนคืนก่อนนะคะ
ได้
เราจะได้เงินไม่ครบตามจำนวนที่เราส่งไป
อืม
เช่นเราส่งไปปีนี้ค่ะ ปีที่สามคุณรู้ส่งไปเท่าไหร่คะ ทั้งหมดสามล้าน
สามล้าน
มูลค่าเวนคืนอยู่ที่ที่สามล้านกว่า
ใช่ครับ
มูลค่าเวนคืนอยู่ที่สามล้านหนึ่งแบบนี้หนึ่งล้านกว่านะคะ
สามล้านหนึ่ง ครับหายไป
แล้วก็ผลิตภัณฑ์นี้ไม่ใช่เงินฝากนะคะคุณวรวุฒิแล้วก็เพื่อสิทธิประโยชน์ในการทำกรมธรรม์อยากให้คุณวรวุฒิชำระเบี้ยให้ครบกำหนดนะตามที่แจ้งไป
ครับผม ครับ
ใช่ แล้วก็การรับเงินคืนนะคะก็จะเป็นไปตาม อัตราเนี่ยค่ะ
ครับ
จำนวนเงินเอาประกันภัยตามจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่แจ้งไว้ตรงนี้
อืมอืมครับผม
แล้วก็กรณีที่เราคงเงินไว้อะค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นตัวอย่างการคำนวณใช้อัตราดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีที่ใช้ในการคำนวณ
อ่าครับผม
ซึ่งตัว สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะ ซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคต
อืม
นะคะ แต่ตอนนี้ใช้ในการคำนวณผลตอบแทนอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์
สองเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ บริษัทจะจ่ายปันผลให้ เมื่อครบกำหนดอายุสัญญานะคะ
ครับ
ก็คือคงเงินครบกำหนด ถ้าไม่ครบกำหนดเราจะไม่มีให้
ครับผม
อ่านะคะ แล้วก็ของตัวนี้ค่ะ ผลประโยชน์ทางด้านภาษีก็ขึ้นอยู่กับการคำนวณ แต่เป็นเพียงการประมาณการนะคะ
ครับ
อ่า แบบประกันนี้จะเป็นแบบอ่าธนชาตปันผลเพิ่มสุข
อืม
นี่คือประมาณการ ยอดค่าเบี้ยประมาณเท่านี้ค่ะคุณวรวุฒิอ่า
ครับผม
อันนี้จะเป็นในส่วนของตัว รายละเอียดนะคะ สรุปให้อีกทีนึงเนี่ยค่ะ
อืม
ของตัวนี้ค่ะ กรณีที่ไม่เปิดเผยความจริงนะคะ คุณวรวุฒิ
ครับ
นะคะ ภายในสองปี Prudential ทางเราสามารถบอกเลิกสัญญาได้
อ๋อ
นะคะ บอกล้างตรงนี้ค่ะตรงนี้รบกวนอ่านตรงนี้
ครับผมครับ
อ่า นะคะ สองปีเนาะอ่า
ครับผมสองปี
ใช่ แล้วก็กรณีฆ่าตัวตายภายในหนึ่งปีนะคะ คุณวรวุฒิ
ครับ
ก็เริ่มมีผลคุ้มครองตามกรมธรรม์หรือตามการต่ออายุได้เลย
อืม
ค่ะนะคะ
ครับผม
แล้วก็ช่องทางการชำระเบี้ย คุณคุณวรวุฒิสามารถชำระเบี้ยได้ทางช่องทางของตัวอ่าเป็นเงินสด bill payment หักบัตรเครดิต
อื ม ครับ
หรืออ่าจ่ายกับ Prudential ได้นะคะอ่าซึ่งการชำระเงินนะคะ
ได้
มันจะมีอ่า สามารถเลทได้ไม่เกิน สามสิบเอ็ด วันนะคะอ่า
อืม ครับผม
แล้วก็คำเตือนคุณวรวุฒิรบกวนดูคำเตือนก่อนเลยนี่ค่ะ ตรงนี้เลยค่ะคุณวรวุฒิค่ะตรงนี้อ่า
ครับ ครับ
การทำประกันชีวิตไม่ไม่ว่าจะแบบใดนะคุณวรวุฒิต้องดูคำเตือนก่อนคำเตือนก็คือประกันชีวิตไม่ใช่การฝากเงินนะคะ เพื่อสิทธิประโยชน์ก็คือลูกค้าควรที่จะอยู่จนครบกำหนดชำระเบี้ย
ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็ควรทำความเข้าใจก่อนให้ดีทุกครั้งนะคะก่อนการทำการตัดสินใจซื้อ
อืม
เพราะว่าถ้าทำไปแล้วมันก็จะมีผลคุ้มครองเงิน แต่ทั้งหลายทั้งมวลถ้าเราทำไปแล้วอ่ะคุณวรวุฒิมันจะมีในส่วนของตัวฟรีลุกสิบห้าวัน
อ่า
นะคะ สามารถยกเลิกได้นะคะภายในสิบห้าวัน
ครับผม
ใช่ การนำส่งชำระเบี้ยค่ะ ผ่านนายหน้าประกันชีวิตตามให้บริการเท่านั้นนะคะ แล้วก็ผู้กำลังการยกเลิกสิบห้าวันหนูแจ้งแล้วเนาะ แล้วก็มีสิทธิ์เวนคืนกรมธรรม์ได้นะคะ แล้วก็ของตัวนี้เอกสารชุดนี้นะคะ เป็น ทางเราอะค่ะในฐานะธนาคารทหารไทยในฐานะของตัวนายหน้าประกันชีวิตเป็นผู้จัดการหรือทำสัญญาประกันชีวิตเนี่ยค่ะเป็นผู้ชำระเบี้ยโดยบมจของเออโดยบมจ
อืม
Prudential นะคะ
ครับ
ใช่ค่ะผู้เอาประกันภัยอะสามารถติดต่อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางช่องทางของ Prudential หนึ่งหกสองหนึ่ง
อืม
ธนาคารทหารไทยหนึ่งห้าห้าแปด
ครับผม
หรือสาขาเราหรืออ่าเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะของตัวนี้อ่าซึ่งตัวนี้ค่ะจะเป็นแบบของตัวปันผลเพิ่มสุขนะคะหนูขออนุญาตอธิบายอีกแบบหนึ่งที่น่าสนใจของคุณวรวุฒิจะเป็นตัวแบบของคุณวรวุฒิไม่ชอบยาวใช่ไหมจะเป็นตัวของสิบเอ็ดทับหก
ได้ครับ อืม ใช่ครับไม่ชอบยา
ปันผลเพิ่ม สิบเอ็ดทับหก มีปันผล
อ่า
ตัวนี้ส่งตัวนี้นะคะ
ครับ
ส่งหกครั้งคุ้มครองสิบห้าปีตัวนี้หนูสั้นมานิดนึง
สิบห้า
อ่ะเดี๋ยวหนูจะอธิบายข้อแตกต่างให้ฟังอีกรอบนึงแต่อันนี้หนูขออธิบายแบบสรุปว่าตัวแบบนี้ค่ะจะเป็นแบบของตัว
อืม อ่าได้ได้
อ่าส่งสิบเอ็ด ส่งหกปีคุ้มครองสิบเอ็ดปีอ่าจะเป็นแบบ
ครับผม
saver ต่ำนิดนึงไหมคะ
อืม ครับ
ต่ำนิดนึงถ้าทุนที่หนูทำมาทุนแต่ตัวนี้ค่ะจะทุนอยู่ที่หนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้าน
ทุนหนึ่งล้านบาทตัวนี้ส่ง ส่งทุนเท่าเบี้ยเบี้ยเท่าทุนนะคะส่งหกปีเหมือนกัน
ครับ อืม
เห็นไหมหกล้าน
ครับ
อันนี้ก็ส่งเหมือนกันหกปีเหมือนกันแต่อันนี้ระยะเวลาจะเป็นสิบห้าปีอันนี้สิบเอ็ดปีได้เงินคืนตัวนี้ได้เงินคืน
หกปี
สองจุดห้า และคงไว้ส่วนตัวนี้ค่ะจะเป็นในส่วนของตัวเงินคืนอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์
สองเปอร์เซ็นต์
ไปจนถึงปีที่สิบปีที่สิบเอ็ดได้ หกร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะเงินคืนเข้าบัญชีให้มูลค่าผลประโยชน์ค่ะในส่วนของตัวคุ้มครองชีวิตเนี่ยตามตารางนี้ได้เลยการเวนคืนหรืออะไรก็ตามจะคล้ายๆกับตัวนี้
ครับ
นะคะสมมุติว่าคุ้มครองชีวิตแน่เห็นไหมคะ
ครับ
เราส่งไปสามล้านถ้าเกิดเหตุกับเราในปีที่สามได้สามล้านหก
ครับผม
นะคะถ้าเกิดไม่มีเงินส่งล่ะทำยังไงก็อยู่ที่เวนคืน
เรื่องคืน
เวนคืนก็ได้ขยายระยะเวลามูลค่าสำเร็จได้หมดเลยนะคะอ่าตามตารางนี้ในกรณีค่ะก็เหมือนกันค่ะคุณคล้ายๆกันโครงการคงประโยชน์
ครับ
นะคะเข้าใจมากขึ้นเข้านะประมาณนี้นะคะคร่าวๆกันเนี่ยแต่ข้อจำกัดข้อแตกต่างของตัวนี้กับตัวนี้คือตัวนี้จะส่ง
โอเค ได้ได้
ส่งสั้นกว่า
ผมต้อง
ส่งยาวกว่า
ต้องอยาก
ผลตอบแทนของตัวนี้อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้อยู่ที่ สองจุดห้า เงื่อนไขรายละเอียดส่วนโดยทั่วไปก็คล้ายๆกันค่ะ
อืม
ได้ค่ะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็วันนี้คุณวรวุฒิสนใจเป็นแบบตัวไหนได้เลยนะคะตัดสินใจเลือกได้อย่างอิสระ
ผมว่าเป็น เป็นปันผลเพิ่มสุขดีกว่า
อ๋อมาปันผลเพิ่มสุขนะคะแล้วคุณวรวุฒิปันผลเพิ่มสุขตอนนี้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะ
ใช่ ครับผม
ในการชำระค่าเบี้ยคุณวรวุฒิวันนี้สะดวกเป็นชำระแบบไหนคะ
อ่าตัดบัญ
ทีอาร์ ก็ได้
ตัดบัญชีเลยก็ได้ครับ
เงินสด ตัดบัญชีได้นะคะอ๋อได้ค่ะก่อนอื่นขออนุญาตนะคะบัตรประชาชนอยู่นี่แล้วขออนุญาตอัปเดตข้อมูลอีกครั้งนะคะ
ได้ครับพี อาร์เลย ครับผม ได้ครับเชิญครับ
ขอสอบถามข้อมูลเบื้องต้นก่อนคุณวรวุฒิคะน้ำหนักตามนี้เนาะส่วนสูงนะคะ
ได้ ได้ครับตามตามที่
ที่อยู่ในการจัดส่งกรมธรรม์ประมาณนี้
อ่าประมาณที่อยู่เดิมครับ
ที่ที่อยู่เดิมนะคะ ขออนุญาตนิดนึงค่ะ
ครับ
เห็นอ่าเห็นเขียนว่าโสดอะค่ะผู้รับผลประโยชน์เป็นใครคะคุณพ่อคุณแม่ได้หมดเลยค่ะ
อืม คุณรับผลประโยชน์อ่าเป็นคุณพ่อคุณแม่ดีกว่า
ได้วันนี้เปลี่ยนเป็นคุณพ่อคุณแม่แต่อนาคตสามารถเปลี่ยนได้นะคะโอเค
ใช่ อ่าเปลี่ยนได้ใช่ไหมครับเปลี่ยนได้โอเคโอเค
เปลี่ยนได้ค่ะเปลี่ยนได้นะคะ
ครับ
แล้วก็อ่าเรียบร้อย หักบัญชีนะคะทุกปีเลยนะคะปีนี้และปีถัดๆไปอ๋อได้ค่ะ
ครับผม ทุกปีทุกปีครับผม
อ่า จะช้านิดนึงนะคะเพราะว่าขั้นตอนในการพิจารณาค่อนข้างเยอะนิดนึงอ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะคะอ่าอัปเดตข้อมูล
ได้ อ๋อโอเคครับไม่มีปัญหา
จ้ะอ่าคุณวรวุฒิคะข้อมูลทุกอย่างเหมือนเดิมทีนี้หนูขออนุญาตนะคะอ่า
ครับ
ตัวอัปเดตข้อมูลพอดีว่า อ่ามันจะมีเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลอันนี้อันนี้หนูขออนุญาตเก็บตรงนี้ก่อนนะคะคุณวรวุฒิ
อ่าอ่าได้ได้ได้เก็บ
อ่าอันนี้จะเป็นเอกสารในการให้ความยินยอมเปิดเผยข้อมูลวัตถุประสงค์ทางการตลาดและการขอให้ความยินยอมข้อมูลส่วนบุคคลเพื่อประโยชน์สูงสุดแก่ตัวลูกค้าเองซึ่งลูกค้าค่ะเลือกที่จะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้เดี๋ยวหนูอธิบายให้ฟังอีกครั้งนะคะอ่า
อืม อ่าครับครับ
ตัวนี้นะคะจะเป็นในเรื่องของตัวอ่า พี ดี พี เอ เขาเรียก พี ดี พี เอ ก็คือการให้ความยินยอมข้อมูลส่วนบุคคล
ครับ
เดี๋ยวนี้ค่ะคุณวรวุฒิเนาะข้อมูลส่วนบุคคลสำคัญนะอ่ามันจึงมีพระราชบัญญัติเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองอะค่ะในเรื่องข้อมูลส่วนบุคคล
อืม อืม
ของคุณวรวุฒิอะข้อมูลส่วนบุคคลเช่นข้อมูลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์หรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อ่าที่ให้ไว้กับธนาคารธนาคารจะรักษาไว้เพื่อนำไปพัฒนาผลิตภัณฑ์วิเคราะห์วิจัยข้อมูลทางการตลาด
อืม
เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าในเรื่องของผลิตภัณฑ์และบริการให้มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตัวนี้ค่ะให้ไว้กับธนาคาร
ครับผม อืม
ทั้งนี้ก็คือลูกค้าจะเลือกยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้ไม่มีผลต่อการทำธุรกรรมนะคะ
ก็ได้ ครับ
ลูกค้าเลือกลงนามได้เลยค่ะ ค่ะ แล้ว
เลือกเป็นยินยอมก็ได้ครับ
ยินยอมขอบคุณค่ะ
ครับ
และฉบับนี้นะคะในกรณีที่เราได้ข้อมูลวัตถุประสงค์ทางอ่าอ่าข้อมูลส่วนบุคคลมาแล้วเอกสารฉบับนี้จะเป็นในส่วนของการให้ความยินยอมข้อมูลเพื่อวัตถุประสงค์ทางการตลาดก็คือทางเราค่ะจะเป็นในนำข้อมูลของคุณวรวุฒิค่ะเพื่อไปประกอบการวิเคราะห์วิจัยหรือพัฒนาผลิตภัณฑ์เหมือนกันแต่นำเสนอให้กับบริษัทในเครือของเราเช่นอของเราก็จะมีพวก Prudential
อืม
T-Box ของธนชาตประกันภัย
อืม
แล้วก็บลจ.ธนชาติอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ทางนี้ก็เหมือนกันค่ะลูกค้าเลือกที่จะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้ไม่มีผลต่อการทำธุรกรรมในกรณีที่เรายินยอมไปแล้วนะคะลูกค้าสามารถยกเลิกไม่ให้ความยินยอมได้
อ๋อโอเค
โดยการติดต่อทางหนึ่งเจ็ดศูนย์หรือช่องทางสาขาอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ได้
ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยค่ะ
โอเคผมเลือกยินยอมแล้วกัน
ได้ค่ะได้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะ โอเค เดี๋ยวรบกวนนะคะลูกค้าขออ๋อเดี๋ยวเป็นสมุดบัญชีใช่ไหมคะถอนเงินนะคะขอสมุดขอสมุดบัญชีหน่อยค่ะ
ได้
เอ่อยังไม่ถึง เสร็จแล้วถอนเงินนะคะลูกค้ายังไม่ถึง อันนี้เดี๋ยวลูกค้าลงนามถอนเงินนะคะ
ได้ได้
ขออนุญาตคืนให้นะคะ ค่ะ โอเคค่ะหนึ่งค่าเบี้ยนะคะหนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันนะคะคุณลูกค้า
ครับผม
ค่ะโอเคเดี๋ยวหนูถอนเงินนะคะ อ่า นี่ดำเนินการถอนเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวนี้หนูขอชำระเลยนะคะ
ครับ ได้
ค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้ชำระเรียบร้อยแล้วเนาะอ่า เดี๋ยวหนูขออนุญาตส่งมอบเป็นเอกสารนะคะที่เราคุยกันวันนี้ทั้ง
ครับ
sales sheet แล้วก็ในส่วนของตัวข้อมูล
ได้ ครับ
อาสำเนาใบชำระนะคะ ค่ะ นะคะรบกวนนิดนึงค่ะ
ครับ
อ่า อันนี้นะคะจะเป็นในส่วนของตัวธุรกรรมที่เราทำกันไปวันนี้จะเป็นในส่วนของทำประกันชีวิต
อืม
Prudential นะคะ สิบห้าทับหกปันผลคุ้มสุขนะคะ
ครับผม
อันนี้จะเป็นรายละเอียดของตัวแบบประกันหนูสำเนาเป็นหนึ่งชุด
ครับ
อันนี้จะเป็นในส่วนของตัว ข้อมูลการให้คำแนะนำของคปภ
ครับผม
ซึ่งลูกค้าสามารถเอาไปศึกษาต่อเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็บิลอันนี้จะเป็นใบบิลเปที่เราชำระไปเมื่อสักครู่นี้นะคะอ่าทีนี้ค่ะจะขออนุญาตรบกวนคุณวรวุฒินิดนึงนะคะพอดีว่าอ่ามันจะเป็นในเรื่องของตัวเอกสารนะคะ
ครับผม อืม
ในการที่จะยืนยันในการให้บริการของทางธนาคารเราอะค่ะ
ครับผม
ว่ามีการถูกต้องครบถ้วนชัดเจนหรือไม่
อืม
คุณวรวุฒิสามารถที่จะเลือกได้เลือกที่จะติ๊กข้อมูลค่ะเมื่อสักครู่นี้หนูมีการแจ้งไปแล้วนะคะอ่ะคุณวรวุฒิรบกวนนิดนึงค่ะ
อ่าได้
อันนี้จะเป็นในเรื่องของตัวพนักงานให้ความรู้หนูเป็นการแนะนำตัวคุณวรวุฒิไปแล้วนะคะ
อ๋อครับผม
ใช่ค่ะใบอนุญาตนายหน้าสิทธิขั้นพื้นฐานหนูแจ้งคุณวรวุฒิไปแล้วนะคะด้านนี้นะคะใช่ค่ะแล้วก็ข้อ
อ่าแจ้งแล้วครับ
รับทราบหรือข้อแนะนำที่ในเรื่องของที่หนูแจ้งไปเมื่อสักครู่ว่า
รับทราบ อ่าคอพอ
ประกันชีวิตไม่ใช่เงินฝากนะคะแล้วก็ประกันชีวิตนะคะต้องอ่าหมายถึงว่าต้องประมาณการในส่วนของค่าเบี้ยที่จะชำระในปัจจุบันและอนาคตด้วย
ครับผมแจ้งไป ใช่ ครับ
ในกรณีที่เรามีชำระหรือไม่มีชำระอย่างเงี้ยจะมีมูลค่าเวรคืนขยายเวลามูลค่าสำเร็จอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม ครับ
อ่าแล้วก็ตัวเนี้ยค่ะ ตัวสิบสองข้อของคปภหนูอธิบายไปแล้วนะ
ใช่ครับใช่
ค่ะแล้วเดี๋ยวหนูให้พี่ไปอีกนะคะพี่ค่ะแล้วก็ตามนี้เลยอันนี้เป็นวรวุฒิมี
ได้ได้
เนี่ยค่ะรับทราบเงื่อนไขรายละเอียดผลิตภัณฑ์
ครับผมโอเคถ้าถ้า
ค่ะ อ่าอ่าค่ะ
โอเค
ได้ค่ะสามารถเลือกได้เลย
ครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็ของกรมธรรม์จะส่งไปให้ตามที่อยู่ปัจจุบันเลยนะคะ
ครับผม
คุณวรวุฒิคะในกรณีเนี้ยสมมติคุณวรวุฒิทำไปแล้วนะคะ
อืม
สามารถเว้นอ่าสามารถยกเลิกกรมธรรม์ได้ภายในสิบห้าวันนะคะ
ครับผม
ใช่ทั้งนี้จะมีค่าใช้จ่ายห้าร้อยบาทในกรณีที่มีค่าใช้จ่ายหรือค่าใช้จ่ายอื่นๆเช่นค่าตรวจสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ห้าร้อยบาท ครับ
อ่า นะคะ
โอเค
อ่า นะคะคุณวรุษเข้าใจรับทราบเงื่อนไขของตัวลดหย่อนภาษีได้แล้วนะคะว่าใช้สิทธิ์ได้ที่
เข้าใจ
หนึ่งแสน บาทนะคะ
หนึ่งพันบาท
ค่ะส่วนช่องทางในการติดต่อคุณวรุษมีที่หนึ่งหกสองหนึ่ง Prudential นะคะหนึ่งห้าห้าแปดนะคะแล้วก็ช่องทางสาขาถ้ามีอะไรติดต่อหนูก่อนได้เลยนะคะ
ครับ อืม ได้
ค่ะนะคะตรงนี้
โอเค
ถ้าคุณวรุษทราบเงื่อนไขรายละเอียดผลิตภัณฑ์และบริการเรียบร้อยแล้วลงนามรับทราบได้เลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ เรียบร้อยนะคะอันนี้หนูขออนุญาตส่งมอบให้
โอเคครับ
คุณวรวุฒินะ นี่ค่ะสามารถออกจากคุณวรวุฒิคะในการให้บริการวันนี้ค่ะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นะคะในการโทรไปสอบถาม
อืม
นะคะความพึงพอใจเพราะการให้บริการจะเป็นทั้งทางเจ้าหน้าที่ทาง
ครับผม
Prudential ด้วยหรือเป็นเจ้าหน้าที่ของส่วนกลางเราโทรไปสอบถามคุณวรวุฒินะคะ
ครับ
คุณวรวุฒินะคะเลือกให้คะแนนการให้บริการของเราได้อย่างอิสระเลยนะคะ
ได้ครับได้ได้
ใช่ค่ะ รบกวนนิดนึงนะคะได้ค่ะวันนี้เรียบร้อยนะคะมีบริการอื่นสอบถามเพิ่มเติมอีกหรือไม่คะ
ได้ได้ได้ อ๋อไม่มีแล้วครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณที่ได้ใช้ ที เอ็ม บี ธนาชาติค่ะเชิญค่ะ
ครับ ขอบคุณ